สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพี่น้อง ค่ำมาแลงมากะดังไฟ หานึ่งข้าว หาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง แม่ครัวมนกับลูกเพิ่นน่ะไปตลาดพี่น้อง บ่าวเพชรก็เลยสิดังไฟแช่แนวกินไว้ท่า เอา ขอกลับไฟเข้าไปใส่ละ เฮ็ดแนวกิน โอ เฮ็ดอันดังไฟไว้ท่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกลับมาก็สิพอดี ใส่ขวดน้ำนี่ละ การช่วงนี้มันก็บ่ค่อยอยากซุ่มแล้วล่ะ เพราะว่ามันนั่นบ่มีฝนแล้วเนาะ หาเก็บอันนี้ใส่พี่น้องมานี่ เก็บกระดาษใส่ ไปใส่ ติดบ่พี่น้อง อาศัยขวดน้ำเอานี่นะ เก็บถุงพลาสติกใส่ อันนี้ข่อยรองด้วย ถึงมันสิเป็นคู่ถังยางตารางกระทั่ง แต่ว่าข่อยมี ข่อยเอาอัน เขาเอิ้นอิหยังก่อนเนี่ย ข่อยก็ลืมชื่อ กระเบื้องมาใส่แล้วพี่น้อง ข่อยเอากระเบื้องมาฮองเด้อ เอา ก็บ่มีเกิบขาดห้าง ข่อยเลยอาศัยถุงพลาสติกเอาพี่น้อง ว่า <laughs> ติดไหมเลยครับ นี่จะได้อาศัยถุงพลาสติกเอา แล้วทำนี่ก็ได้ ทำไป เตานั้นพักหมดได้เมื่อวาน <laughs> วานมันนั่นเราได้พี่น้อง เอาซ้ำนี่ก่อน ใส่หลายๆแล้วมันสิหมด ตรงนี้ครับไฟก่อน สอดเลยง่าย เอ้ย ไปไหนมาเจ้ามันนะจ๊ะ จากเพิ่นได้หยังมาแล้วเพิ่นมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย มันน่ะ
เอานี่มาเอาหมูปิ้งนี่
เออ เห็นเมียเพิ่นอยู่เพิ่นสิกินบ่พี่น้อง
อย่างน้อยอย่าไป
กินลูกหนูนักเลงแต่ว่าลูกข่อยไหม
เอานี่ เอาบักอันนี้คือเจ็บตา
ไปกัดกับไฟมาอีก
เจ็บ เอานี่
กินบ่
กิน
นั่น
กินสิเออกินหมูปิ้ง
พอดังไฟ
เอาของหวานพอมึง
ลองเด้อ เออ พอดังไฟที่ต้ม อาเทียว่าเจ้าจะคิดนั่งอยู่นั่งกินได้ดังไฟถาเลย เพื่อคอยก็สิต้มใส่หัวน้ำ กินเจ้าไปตลาดเลยดังไฟถา ไปเฮ็ดหยังเก็บตาเพิ่นนี่นะ มือมาดโอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย นั่งดีๆนะเว้ย เอากินโชว์ปลาลุงให้ปลาลุงเบิ่งว่ามันกินอยู่บ่อน
กินหมูปิ้ง
หมูปิ้งกินเนาะ
มาแตงโม มันจะหู
อันนี้เบิ่งบ่ให้พี่น้องเบิ่งน้องมาน่ากิน หมูปิ้งนี่กินอยู่ได้มันบ่ กับแม่อยู่นำพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นมีกำลังใจ อยากกิน
ไก่ทอดมันน้อย แม่มันจะกินคือกัน เอาไงอ่ะ
ให้แดงน้อยบ่ เอาแดงน้อยมากินแดงน้อย แม่พี่น้องครอบครัวผู้ข่อยกันจังซี่ล่ะ แดงน้อยมันติดตัวแม่แล้วมันลด เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอม ติดอีขาวนะ ฟ้าชิวเมียข่อยมันคือคักตัว ว่านางกิน
ข้างหมอต้มใส่
ของหวานพอ มากินจะค่ำนะ สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ยมา
ครอบครัวตัวกลม
ครอบครัวตัวกลม บวงเพิ่นนี่ก็คมๆเลยบวงอันนี้ กินยำไรแซ่บยำนั้น เฮ้ยแซ่บไปดี
ไปแล้วบัน ถาม
ว่าไปปั้นผ่านที่เหลือนะจนแล้วไปเลยมาดังไฟมัน ก็จะกินต้มใส่ ว่าใส่เขามีในตู้เย็นร้อยอย่ามาต้ม เอายังบัดเนี่ย
กินลูกกิน
กินเมดไม้นึงเลยพี่น้อง
กินลูก หมูปิ้งสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ อะไร แตงโม สูน้ำ ไม่ใช่เพชร
อืม อืม แซ่บไหมวะ
แตงโมจนซีโอ มาเด้อพี่น้องมากินแตงโมน้ำข่อย ผลไม้ วันนี้พ่อใหญ่เพชรเจ้าสิเฮ็ดหยัง
โอ้ มาเบิ่งพอป้าพี่น้องต้มไก่
ใส่หมู
โอ้เยี่ยมกินอันนี้เลย
โอ้บ่ต้องไปตัดมันดอกต้มเป็นโคนเลย
เอาย่ำสวดมันสิไปกินง่ายกว่ากันบ่ เออ นี่แล้วนี่มาเบิ่งนี่พี่น้อง
ต้มมันก็หดบ่ละเนาะ
เอาเวทล่างมางามๆ
ใส่หมูอิหยังคือต้องเป็นแนวนั้น
ใส่แซ่บ
คือน้องงัว
เออ
เป็นพวงอยู่
พอเป็นที่ซับไปแล้วมันยังไง ยัง พี่น้อง อันนี้ไฟเป็นทานเราข้างหม้อขึ้น ใส่
ต้มจำแจ่วแซ่บไปเล่น ต้มส้มต้มส้มใส่หมูเอามะขามเปียกมาใส่เกลือมาใส่
พี่น้อง มันสะอาดนะ ล้างสะอาด ต้มใส่ไว้ หลังจาก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แม่กับลูก ป่านนี้เขาก็สิมาปรุงพี่น้องวันนี้ ปรุงเลยเนาะมดเนาะ จะใส่หยังไปเนี่ย เอาผงชูรสกับอันนี้ข้าวเหนียวลงมาบ่ กับน้ำปลา
เออใส่รสดีหั่นนะ มันก็ใส่ยังไงก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเข้มพี่น้องเกลือใส่เอาเนาะใส่หลายเดี๋ยวเข้ม แซ่บก็แม่นต้มใส่พี่น้องที่มัน โอ้สมเลยพี่น้อง สมดีขนาด เดี๋ยวแซงใส่ผักใส่เผือกพี่น้อง นี่ซิมมันก่อน บ้านนี่พี่น้องมากินข้าวกันบ้านนี้แล้วเราไปคุณแม่
เสร็จแล้วจ้า
<laughs> ไอ้กินแล้วเลี้ยงกันตัวบน
ลองซิมดู
เอา กระแสบอยู่แต่ว่ามันอยากเปรี้ยวเขาว่า
เปรี้ยวแล้วจำแจ่ว
เอาโอเคพี่น้องมาเอาพี่น้องเอา
มากินต้มใส่หมู
บ่นางไกลนางกลางบ่ไว้ยับเข้าไปไป มูจักตักน้ำให้พ่อให้แม่ก็เป็นพี่น้องคู่มือนี่
จะควม
จะควม
ใกล้ไหม
โอ้ยโทษ
มาใกล้ไหม
เดี๋ยวพ่อโจกเอาแม่เอาไปทั้งหมดก็ได้ จะได้ยังอาจถือน้ำให้พ่อเพราะ ปลาพี่ปลามีเพิ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องนะ
กินแบบ
ชอบนะมัน ชอบที่ใส่หมู
กิน
แตงโม
เผ็ด บ่เผ็ดดอก
ไม่เผ็ดดอก
ทาเพิ่งก็ยุ่ง ไส้ลูก
บ่เป็นมักอันนี้มันที่เขา
ไส้หมู ไส้หมูลูกหล่ะ
มันเจ็บตาอยู่ตรงนี้
ยาหยอดตานี่วะ หยอดให้มันนะ
อะไรเขาจะเอาเงินทางใจในวะ
มองเรื่องกระดาษทางตา ก็เรื่องกระหมดกัดตา
ที่เขาเนี่ยเขาก็หักตั้งแต่เขาเลี้ยงมันแล้ว ผู้ใดมาใกล้รถเก่งบ่ได้เอา แพง แพงรถทั้งเจ้าของ เพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นผู้ค่อยเป็นเจ้าของเพิ่นแล้วนะ แพงแฮงผู้ใดเข้ามาก็เอา
เขาจะกินเขาหัก
หมานี่เป็นชนิดที่โอ้ หักเจ้านายครับ รถเขาใช่ไหม
เขาเอาในมืออื่นจังหนึ่งเด้อต้น กินข้าวเย็นก่อนนี่อุ่นข้าวเย็น มาข้าวถ้วยหนึ่งก็จะกินสองมื้อพี่น้อง อยู่กันแค่นี้เนาะ
เออ
มันบ่เปลือง
แตงโม เรียกแตงโมลูก เปรี้ยวแซ่บ เนี่ยถ้าใส่งัวแล้วใส่งัวอยากได้แล้วบอกสั่งเขาก็ได้เอง อยากกินนะ
เอาเพียงมาทาชนะแม่
น้ำแตงโม
สวัสดีค่ะได้ยัง สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
พี่น้อง เราก็มาหน้ายำปากของพี่น้อง แตกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยำปากของในบ้านป้าผ้า แซ่บบ่แม่ได้ไม่ดี
แซ่บ
ไม่แห้งอ่ะ เออแห้ง
มันเปรี้ยวดิ
จะรู้ว่าเมนูนี่คนไก่ตัวเจ้าผู้ใดมัก
ใช่
แม่หมอนน้ำมักไว้เลยกินที่ดิ แม่หมอนกับใส่หมู บ่ต้มแล้วก็ทอดบ่ทอดแล้วก็ย่าง ปาดมันพี่น้องเลย เอาอ้วน อยากไปเล่นเวียงจันทน์พี่น้อง อยากไป อยากไป
ไปเนี่ย
อยากไปเล่น อยากไปเบิ่งอนุสาวรีย์ แล้วก็ไปเบิ่ง
ยามมื้อแลง เขาไปนั่งเล่น
เบิ่งรถไฟแรงสูง ของป่าวังเวียง มีโอกาสต้องไปให้ได้ ไปไหน ไปปล่อยอย่างเบิ่นเนี่ย งั้นไตเบิ่นเนี่ย เรื่องกะลาถ้าแม่
เขาก็เสียหญ้าเมื่อยไง ได้ซื้อละน้อย เสียหญ้ากับเสีย สิมาหาโคมตัวเองบ่ได้
เพิ่นเสียหญ้าได้กว่าบ่ได้ถ่าย เพิ่นบ่ได้ถ่าย
แม่น สำหรับที่นี่กับพ่อสำนีพี่น้อง ไปอาบน้ำก่อน สวัสดีค่ะ